ไปหมดอ่ะ อาจารย์นี่จะหงุดหงิดทุกครั้งที่ลูกศิษย์เตรียมอาหารเมื่อวานก็โดนไปดอกหนึ่ง ที่นี่นัดอาจารย์กินข้าวเจ็ดโมงครึ่ง อาจารย์ถามว่าใช้เวลาในการกินข้าวกี่นาที ลูกศิษย์อาจารย์ตอบบอกว่าชั่วโมงครึ่ง อาจารย์บอกฮะ กินข้าวอะไรตั้งชั่วโมงครึ่งนัดเวลาอะไรขนาดนั้น อาจารย์เคยพูดเรื่องเวลานี้กำชับมากว่าอย่ามาขวนขวายเรื่องการกินกินยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็พอแล้ว บางคนจัดเตรียมอาหารต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องเอาอันนั้นมาให้อาจารย์นั่นเดี๋ยวกำลังขับรถมาจากพุทธมณฑลสายสามมาหาอาจารย์หนองจอกใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงในการเดินทางจะเอาหมูมาให้อาจารย์กิน ให้อาจารย์กินตอนเช้า อาจารย์บอกว่าอย่ามาขวนขวายการกินไม่ต้องเอามาไม่ได้อาจารย์เอามาให้แล้วเนี่ยกำลังจะตั้งใจหนูตั้งใจดิฉันตั้งใจต้องให้อาจารย์ได้กินเนี่ยต้องกินตอนเช้าต้องกินให้ได้ เท่านั้นแหละอาจารย์ตวาดใส่เลยเรียบร้อยเลยอย่ามาขวนขวายกับการกินมากมายจะมาสนใจอะไรเรื่องเรื่องแค่กินเล็กๆน้อยๆจะมาตอบสนองอะไรกับลิ้นตัวเองนักหนา อาจารย์จะซีเรียสกับเรื่องการกินมาก ไม่ใช่ซีเรียสว่าตัวเองต้องกินของดีแต่ซีเรียสว่าเราเป็นนักปฏิบัติภาวนาเราต้องโภชนามัตตัญญุตากินแต่พอดีอะไรก็กินได้ไม่จำเป็นต้องเลิศเลอ perfect โอ้โหถึงขั้นเดินทางมาสองชั่วโมงสามชั่วโมงลำบากลำบนจะเป็นจะเป็นทัตตาแล้วเอาหมูปิ้งมาให้แต่กินแค่ไม้เดียวเนี่ยนะ มันใช่เรื่องเหรอคำถาม มันมีโมหะมันติดความหลงไหลได้ปลื้มอะไรขนาดนั้นเนี่ยเรียกว่าโมหะมันหลง บางคนที่ยัดเยียดอาจารย์มากเลยนะอาจารย์กินของดิฉันด้วยค่ะยัดเข้ามากูยังกินคาปากเลยมึงยัดเข้ามาอีกแล้วนะ คือบางทีเราก็อยากจะให้พระกินของเราใช่ป่ะหลวงพ่อกินอันนี้หน่อยหลวงพี่กินอันนี้หน่อยเราพยายามจะดันของของเราเข้าไปให้กินไงอันนี้ดีมากเลยอันนี้ดีมากเลยแต่ของกองอยู่ข้างหน้าคำถามจะกินยังไงให้หมด มันกินไม่ไหวหรอกต้องให้เขาเป็นผู้พิจารณาเองต้องให้ท่านเป็นผู้พิจารณาเองอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนอย่าไปเรื่องมากกับเรื่องอาหารการกินถือว่ารับเรียบร้อยแล้วเมื่อรับมาแล้วจะกินไม่กินมันไม่เกี่ยวข้องแล้วนั่นเป็นเป็นความหลงไหลได้ปลื้มของตัวเราเองแล้ว หลงโมหะ นี่ล่าสุดนี่เอาช็อกโกแลตมาให้อาจารย์กินนี่นั่งอยู่ตรงนี้นี่ถือโทรศัพท์อัดวิดีโอ เอาช็อกโกแลตมาให้อาจารย์กินอาจารย์ถามไปนะ ไอ้ช็อกโกแลตนี่เป็น dark chocolate หรือเปล่ามีนมผสมหรือเปล่าไม่มีเช็คหมดแล้วไม่มีอาจารย์ให้ไอ้มีไอ้ไอ้แหลมดูอาจารย์มีนมครับโอ้โหหงายท้องเลยมีนม อาจารย์กินนมไม่ได้หลังวิกาลคืออาจารย์กินอ่ะอาจารย์กินอาสนะเดียว ถ้ากินข้าวเช้ามื้อใดมื้อหนึ่งแล้วเนี่ยเมื่อกินมื้อนั้นแล้วอาจารย์ลุกออกจากเก้าอี้เนี่ยเรียกว่าถ้าไปนั่งกินใหม่เรียกว่าอาสนะที่สองแล้วกินต่อไม่ได้มันกินอาสนะเดียว ดังนั้นถ้าจะกินหลังจากนี้เนี่ยจะต้องเป็นอาหารนะอาหารกินไม่ได้นมจัดเป็นอาหารอาจารย์จะกินนมตอนหลังวิกาลไม่ได้ก็จะกินเป็นเฉพาะปานะอย่างเดียว อย่างเงี้ยบางทียัดเข้ามาอาจารย์ก็ต้องดูกับว่าได้ไม่ได้ยังไงอย่างเงี้ยบางคนก็แบบโอ๊ยเสียใจจังเลยอาจารย์ไม่กินอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่ยอมกินของหนูเลยก็กระโถนตีปากก็ให้จะมายัดเยียดแล้วให้กิน บางทีบางอย่างมันกินไม่ได้อย่างเงี้ยแต่จะยัดเยียดให้ยัดเยียดให้กินให้ได้อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรกันนักหนา มาขวนขวายอยู่กับเรื่องการกินอย่างเดียวอย่างเงี้ยเออแต่บางอย่างกินได้เราก็เก็บไว้กินในยามวิกาลก็กินได้ก็ไม่เป็นไรแต่บางคนมายัดเยียดนี่ล่าสุดเอารองเท้ามาให้อาจารย์อาจารย์ฟิปฟอบเนี่ยใส่ได้เบอร์นี้นะอาจใส่เสร็จเรียบร้อยอาจารย์ใส่คู่นี้เลยนะไม่ต้องไปเปลี่ยนคู่อื่นแล้วนี่มีบังคับให้กูใส่ด้วยนะว่าจะต้องคู่นี้เท่านั้นห้ามเปลี่ยนคู่อื่นเดี๋ยวอีกยี่ห้อหนึ่งมาอ่ะสักพักนึงเอาอีกยี่ห้อหนึ่งมาอาจารย์ถอดคู่นั้นออกเอาข้อคู่นี้แบบเลิศเลอ perfect คู่นี้คือสุดยอดให้กูเปลี่ยนรองเท้าอีกแล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักพอดิบพอดีไม่สิ้นเปลือง สอนให้สิ้นเปลืองแล้วก็ให้เรารู้จักพอประมาณไม่เสียเงินเสียทองอีตัวคนเอามาให้ในตัวสิ้นเปลืองไงนะมันพยายามจะยัดเยียดให้ใส่ใส่อันนั้นใส่อันนี้บางทีเราใส่แล้วเรารู้สึกไม่สบายไงบางทีกลับไปใส่ช้างดาวมาสบายกว่าอีหูหนีคู่ลากแตะธรรมดา เขาซื้อรองเท้าคู่หนึ่งให้อาจารย์คู่ละสี่ห้าพันสามสี่พันอาจารย์ใส่ไม่สบายเท้าแต่อาจารย์ซื้อคู่ละสองร้อยใส่สบายเท้ากว่าอาจารย์ก็เลือกที่จะใส่แต่ใส่ฉลองศรัทธาเขาไงอาใส่ให้กลับบ้านเราก็ถอดเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็ใส่คู่เดิมเหมือนเดิมวันนี้ก็ใส่คู่เดิมมานะไม่ได้ใส่รองเท้าที่ให้มานะเพราะเจ็บเท้าเหลือเกินมันแข็งอ่ะ มันแข็งแล้วอาจารย์เดินตลอดไงเดี๋ยวเดินไปตรงนั้นเดี๋ยวเดินไปตรงนี้มันเจ็บเท้าเราไม่สบายตัวเราก็เลือกใส่แบบเดิมดีกว่าอย่างเงี้ยแต่ใครจะเป็นจะตายยังไงกับอาจารย์อย่ามาวุ่นวายกับอาจารย์นะอาจารย์ด่ากลับเลยนะ แต่เราด่าไม่ใช่ว่าด่าสาเสียเทเสียเราตำหนิเขาให้เขาเข้าใจให้เขาหยุดบางคนมันไม่หยุดนะลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยพวกแอดมินในตัวดีแล้วไม่ค่อยหยุดอ่ะพูด